ต่อไหม
หล่อมาก Audi จอมป่วนมาแล้วครับ
รองเท้า ดีมาแล้ว
เออเออเอ้ยอะไร สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาซื้อรองเท้าที่ decatlon ล่ะ
ซื้อรองเท้าทำอะไรคะ
กันเตะบอล
ลองซื้อรองเท้าเตะบอลที่ decatlon
ว่าจะเอา
decatlon อ่ะไปกันเลยเดี๋ยวไปดูดิว่าออดี้จะได้คู่ไหน
ทำทางมาลาย
ฮะ
ทำทางมาลายดูทุกคนในนี้ดีกว่านะ
เอานอนอยู่นี่นะไปแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ไปเราไปหารองเท้า
เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า ผ้าปิดตา
ก็ใช่ นั่นไงมันก็บอกว่าผ้าปิดตาไงแล้วจะใส่ทำไมลูก
เอาลองใส่สิ เอาไว้หลับ
เอาเก็บของเขา เร็วเดี๋ยวไปเราไปดูรองเท้า
มาดูขนมบังหาก
เออมาแล้วไปแล้ว ห่วงเป็นห่วงไงเห็นไหมไปเร็วพ่อ
กระดิ่ง
กระดิ่งจักรยาน
ใช่เพราะกระดิ่งจักรยานผมมัน
มาแล้ว
มันพัง
ได้ไหมคะ
นี่เดี๋ยวเขามีที่ให้นั่งมาดิ นั่งกับพื้นเลย
<laughs> ไม่เป็นไรสบายดี
สบายดี
เออสบายดี ไหน
นี่ก็มายืนบนหญ้านี่เลย
ไหนมายืนตรงนี้ลูกมายืนตรงนี้ ไหนมายืนนี่สิคะ ไหนมายืนนี่
อันนี้ญาติเทียมเหรอ
อ่ะอันนั้นเอาไปวางตรงนั้นทำไมนั่นน่ะ ไหนเออ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเชือกขาดนะนะ
เอ้ยเท่ว่ะ ดีเท่อะ
วัดได้ไหม
ดีนี่มันนะ ไม่ต้องวัดแล้วมานี่
เนี่ยวัด ลองวัด
อะไรของเธอ อ่ะอ่ะที่สบายใจ อย่าทำของเขาพังนะคะ โอเค
เอิ่มเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ อ่ะตามนั้นไหนแม่มาไม่แม่แม่ลองจับดิไหนแม่จับดิออดี้ปวดปะ
แป๊บนึงนะ
ไหนออดี้ขยับเข้าออดี้ขยับเข้า ออดี้ขยับเข้า ออดี้ขยับขยับขยับ โอ้พ่อเหลือนิ้วเดียว นิ้วเดียวนะ
อืมแค่นั้นแหละ
อ่ะ อ่ะปะ โอเคได้แล้วได้ของแล้วเขาจะซื้อกระดิ่งที่ใส่จักรยานด้วยพ่อ
เอามีแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามันพังแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนพังแล้วให้พ่อดูก่อนให้พ่อดูก่อน
ไหนจะไปจะไปดิ
อ่ะถอดดิลูกใส่ใส่รองเท้าอันเดิม
โอ้เล็กสุด
ต้องวางข้างล่างดิเขาห้ามจับดิบอลน่ะ โอ้โห
แน่นมาก
เย่
แต่ที่ว่านี้มันยากนะเพราะว่ามันเตะไม่เข้ารูไหนที่ของเรา นี่ไงเข้ารูแล้วเย้ชนะ
ไหนเอ้ย
หล่อมาก
รองเท้าออดี้หล่อไหม
หล่อมากจนเอามาใส่หน้า
ใส่รองเท้าเร็วๆไปไปจ่ายตังค์
จะเอาไปใส่หน้าได้ไหม
ต่อยต่อยต่อย อ่ะอ่ะอ่ะ เอาไปลูก ไปไปต่อยข้างในยังไม่พอยังไม่พอ เป็นนักมวยปะล่ะ อือหืออือหืออือหือ ไปต่อยของพี่พี่เทิร์นเขาดิ ไปลูก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่างโอ้โอ้โอ้ใช่เหรอใช่เหรอ
ขอบคุณที่รับชมผมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย